พูดด้วยนะครับ
ยี่ห้าเริ่มสุกก่อนเก้าโมง
ท่านผอ.โรงเรียนน้องหญิงนะครับอุบลราชธานีครับ
ก็ถ้ามา มาถ้าตื่นสายอย่างบางคนที่แบบว่ากำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ก็อาจจะไม่
มาส่งครูทิพวรรณ นี่ครับมาท่านผอนะครับ
จะมอง
ผอน้องหญิงเหมือนกันครับ
มาวัดเขาก็ได้ตัวมานอนบ้านไหน มามาวัดหล่อแล้ว
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
แต่มานอนไปตีมานอนผิดเลย
ไม่ไม่เอ่ยชื่อใช่ไหมคุณ
คณะ
โอ้มาตั้งแต่
ไม่ได้
คุณครู
วันศุกร์แล้วมันนอน
น้องหญิงคณะ
บาย
ทุกคนเลย
คุณครู
ก็
ค่ะเชิญเชิญทุกคน
คณะคุณครูน้องหญิงแล้วก็คุณครูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่น้องเห็นค่ะ
น้องหินน้องหิน
นี่
ตัวท่าน
ท่านตาเราปลื้มใจมากเลย ได้ลาง กลับมาอยู่บ้าน
คุณตาแข็งแรงเนาะ
นะตาปลื้มใจมากเลย
คนจะปีเลย
เขาบอกเขาบอก
เจ็ดสอง
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบแปด
ปี
เจ็ดสิบแปดปี
แข็งแรง
ครับครู
เก่งเทคโนโลยีมากค่ะแม่
คุณกว่านะครับพี่น้อง
เก่งเทคโนโลยีมากตาปสี่
ไม่เห็น
อืมคนสวยตัวเนี้ย
อันก็แกงไม่เยอะมากเนาะ
เก่งมากเลยปีหน้าไปแต่งแท้
ตาปสี่
ว่ามาเลย
ปสี่ค่ะ Learning by doing หมดเลย
บอกว่า ไอ้ก้อนเป็นอย่างตัวเอง
ตัวเอง เป็นชาวนา
บอกว่า
เป็นช่างซ่อมวิทยุ
อืม
เก่งทุกอย่าง
จาง
ตากับยายน่ะ
ถูกครับมา
จนจนว่าบ่มีบ้านอยู่ค่ะอยู่ตูบตาเรา มันก็ประมาณเริ่มแรก
เลี้ยงแข้งก็ย่านหรอกแข้งข้างจน
พ่อน่ะจน
อ่า
ข้างรวยก็แทงแต่ว่าจนอยู่แทงคนใด
จนเวลาเวลาแบบมาบ้านมาอะไรเงี้ยก็จะสอนเฮ็ดเถิบอยู่ตอนเรา
อ่าการใช้ชีวิต
เริ่มเพิ่น แนะนำหอดปลาแดกมาจากปลาร้าด้วยค่ะผู้แนะนำด้วยค่ะ เทคนิคบางเทคนิคที่ต้องต้องทำใส่ปลาร้าให้มันดูน่าอร่อย
อ่า
ค่ะพ่อกับแนะนำจะเอาไปเฮ็ดยุลา
ต่อยอดให้ลูกหลานดีเนาะแนะนำธุรกิจ
เนี่ยค่ะ ธุรกิจก็นี่แหละยาเส้นนาสวรรค์
มีธุรกิจติดอยู่ได้
อ่า
ธุรกิจยาเส้น
วันนี้ออกไปเลี้ยงคนแล้ววันนี้เป็นร้านครับหอยไปล่ะ
บ่เป็นยังค่ะ
เออบ่ต้องไปกินด้วยหันน่ะข้างมันทัว
ไปหอดแล้วกันทีเลย ตำกระเทยนะคะเสียแทนนะคะกินตำกระเทยค่ะทุกคน
เรื่องคนเขาไปกินที่ร้านอาหารโลด
เดี๋ยวมันจะเย็นมันจะอยู่ห้องเย็นเลยนั่งเย็นสบายสบาย
ที่เดียวโลด จะไปกินร้านไหนที่ต่อเขาไปก้อนโลด
มันมันแต่แต่มันจะอยู่ห้องแอร์อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปนอน
แม่ซื้อไก่มาอยู่ได้ลูก
เอาแต่
หมูทอดก็เหลือ น้ำพริกก็มี
วันนี้ นักสมองนี่เป็นไงกับผิวหลัง แต่ที่แบบมีแค่คิดอย่างมาเปลี่ยนอย่างนี้นะแต่ว่าก็ไปไป
เขาเขาเนี่ยเขาเอาไก่ไปตลาด
ไปเอามา
สวยมากเลย สวยมากเลยคุณครูอุบล
เยอะมาที่กัน ซื้อสิ่งใจมานะ
แม่
ถ้าที่ถ้าที่ท้ายนี่ผมไปที่ได้เกิดที่เขาบ้านก็ได้
อยู่ทักให้ซื้อไก่มาสี่ตัว
นะ
กินน้ำทางอีกอะไรค่ะแม่เอาไปเอาไปกินน้ำทางเพื่อน
เขาต้องกินเขาบ้านเขาลงเกิดที่เขาบ้านเขาต้อง
คณะคุณครู
อะไรแม่ เพื่อนอะไร
โรงเรียนกุดบัวโรงเรียนน้องหินนะครับ
ที่ไป
กุดบัววิทยา
ตัวตัวตัว
มันวิทยา
ตัวเฉย
โรงเรียนกุดบัวนะครับ
นางไทย นางไทย
อุบลราชธานีแล้วก็คณะอาจารย์คุณครูโรงเรียนน้องหินนะครับ
ตัวน้องอี
มาส่งนะครับมาส่ง
ตัวน้อง
คุณครูทิพวรรณมาเชียงชัยครับ
แบบ
ความสุขของพ่อนะคะ
คุณวิสัยเขาจะเขาจะเก่งเลย ว่าเขานั่งขายสวยแต่ว่าทุกนี้อยู่ไม่ได้
ภูมิใจลูกเนาะ
แต่มันใช้แล้วที่เอาไปลงเพจตั้งที่มันจะเป็นเถื่อนที่
ผมก็ใจหายนะคะคุณพ่อ
ถ้าใครอยู่
ครับพ่อดีใจครับ
พ่อ
ถ้า
ปลื้ม
ดีใจ
ใครจะเห็น
ใจ
รู้วิไว้หาพ่อเลยพ่อจับกรอบ
ภาพของตอนนี้
ทั้งกล่องทั้งกล่องก่อนนะจะบอก
นะ
เฮ้ยเดี๋ยววันวันปลูกแกงเขาก็จะเป็นคนถ่ายอยู่
เพื่อนมาทายไม่ได้เห็นสีแบบแล้วกับรถกล่องแล้วก็ทายทายพ่อกันทาย
ไม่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  งานทำบุญบ้านนิวไงผมเป็นถ่ายทั้งวันเลย ฝีมือผมนะเนี่ย
คน
เออ
คนคนลองเล่นมาเองนะใส่คนไทยเราเล่นก็
อะไรตอนนั้นมาถ่ายแล้ว
บอก
พอบอกไม่ได้เห็นเลย
หาว่า
นี่นาทีสิบห้าอยู่นี่ที่เราฟังอีก
ด้วย
วันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวพอออกกันเลยได้เห็นร้องเพลง
ยายว่าไหมเอาเขา คือว่าคือกันนิสัยคือลองคือกันใดว่าก็หา ตายอยู่ไว้เจ้า
มันล่มเลย
ต้องมาต้องคน
รุ่นเขาเนาเขาจะถ่ายออกทีวีอยู่นู่น
ยังครับ
เขาเนา
เขานอนไปเลย
เขาจะนั่งเขาเนาเขาออกอากาศอยู่นี่แหละ
ก็ว่าต้องออกตัว โอ้ก็ได้ลง
เอาเต็มเต็มรอบ
เอาดอกเลี้ยวเขา
เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลยครับ
เสียงไป
สวยมากเลย
เสียงเสียงก็น่ะเด็กเสียงกว่าแล้วแม่บ้านเฮาอยู่ดิ เออเสียงฮะ อันนี้
ถ้าถ้า
ก็เลย
ถ้าพอส่ง
แป้ง
เข้า
แต่ห้ามนอนหลาย
กินได้หลาย
ลูกสาวคนนี้จะได้แต่งงานเลยคือปีหน้า
ลงโยมนี่ไม่จะค่อยบอกว่าแต่งงานเลย แม่นี่
คนอำเภอม่วงสามสิบนะครับ
บ้านของเราข้อมูลแน่น
ข้อมูลแน่นมากว่าได้
ปีหน้าแต่งแต่งแน่ปีหน้าแต่งแน่ครับ
เอาแม่มาหมดเลยตะกี้ แม่มาหมดจอย
ไอไอหมุนเนาะไอหมุน
ได้จอยไม่ได้มา
ไป
ติดสอน
นี่ท่านผอ
จะได้ทำไม โรงเรียนบ้านหนองหิน
ผอโรงเรียนมันเนาะ
ไม่ไปบอก ที่เดวี่พีอาร์ให้บอกไปใช้
นะ
อ๋อเดี๋ยวงานที่ยา
โอเคครับ
แล้วพี่ตีอ่ะครูที่เป็นผู้ชายเก่งมาก มันถึงแล้วอ่ะ อันนั้นวิทยากรเขตหนึ่งนะ
วัดวายยังเนาะ วัดวาย
ถ่าย
อ๋ออ๋ออ๋อถ่ายถ่ายอะไรถ่ายที วน วนอะไร
มดมด
มด ให้พ่อให้พ่อถ่ายทีนะ
ได้ค่ะรู้ได้แล้ว
นะ
ได้แล้วกล้วยมันจะยำ
เออ
ไปไปรู้มาถึงเขา
รักเราแบบนี้ แค่เรา
ไป นั่นหิวจะน้อยหลับไปเรียนทุกคนอีกหิวก็ไปกันไปหากิน
แซ่บเด็ด
ร้านไหนก็ตำได้ร้านไหน
เออบอกเพิ่นสิไปเบิ่งบ้านเฮาก่อนจักหน่อย
ละเอียดเลย
บ่ว่าไม่ไม่ไม่ตำกระเทยอยู่ไหน
แต่
อะไร
นี่อะไรนะ
ฮะ
ของ
แล้วก็จำเสร็จแล้วก็กลับไปทำบุญ
มันมีหม่องกับรถดีมั้ง
เบิ้ง เฮ้ย
เขาเวลา
สลังจอดรถ
ไปบ้านที่รักจะบอกเนาะ
มันไก่
มันไก่จะเราจะได้หิวตัวกัน
ไก่
พักเราไป
ไป ทำไป
ก็ถึงลูกเรา วันที่ยี่สิบห้าอ่า
อืม
เออเขาเขายี่หาละ
มาอยู่ไป
ฮะ
ขอเรียน
ว่าผู้จัดการแม่
ไปนั่ง ที่หา มา เขาก็พอดีแหละที่ห้ามันเย็นมากเลย
แม่
ที่หามาเนี่ยแบบว่า หมอตรวจนั่นไหนบอกก็ได้
อืม
ได้ค่ะ
ไปนี่ก็ได้ข้างนอกก็ได้ ไปกันนี่ก็ได้ข้างออกไปนี่
ได้ได้ได้
นอกข้างใต้นู่น เดี๋ยวนี้ห้องน้ำ
ตอนตอนนี้
ห้องน้ำขนาดนี้ที่มันตรงอะไรมีใครใต้ไม่อยู่
หมอนั่นเด็กเจ้าเจ้า
เจ้าก็ได้
ทำงานไหน
เอาไปเลยเอาไปหาห้องน้ำนั่นละ
หมอว่าอย่างนั้นเป็นงูเอา
เออนั่น
เอาเอา
ยี่หาเต่าแล้วถ้าสั่ง
ไหน ไหน
ยี่สิบห้าก็สิสู้กัน
ยี่หาตู้ก่อน เต่า เต่าเต่า มาบ่ทันก็ยังก็ต้องมือ
ยังไม่
มันหมอนัดนี้ที่ยี่สี่ตัวแล้วก็นอนหันกี่ครั้งเขาก็เป็นมายี่ห้าตัวแล้วคิดมาได้อีกนะ
ใช่มันที่มาเอาจะไปลงเปลี่ยนไม่ก็
เดี๋ยวได้กินแม่ของมาเอา
เออ ลงไปหา
เดี๋ยวให้แม่
อืม
เออเออ
ร้านแรกมันถึงแพ้ว
นี่ตรงนี้เห็นแค่เหมือนดิ
ไปนะ
เวลาไปอุบลแถวไปกินข้าว บ้านที่เราอยู่หลังแรก
เธอขับรถโอ้เธอขับรถคนเดียวไป
ทำแล้วเขาที่รถของงาม
ไปเนาะ ไปไปหูไปสีเกี่ยวไป
ยาละ
ฮะ หูไร
สอนใส่
ตอนที่คนละอู้อยู่น้ำกันคนละแต่ว่าบ้านมันโยม
อยู่น้ำกันโรงเรียนอูโรงเรียน อยู่ม่วงสามสิบ
อยากของสามสิบเด็ก
โรงเรียนไหนโรงเรียนเดียวกัน
เรื่องผิด
โรงเรียนอยู่มาสามสี่คนนั่งตรงนี้
มันไปอยู่ไหน
ก็อยู่
เออ
เรียนแค่แนว
เป็นเอกชนบ่
ข้างของ ถ้ามากันมาใส่ไปใส่เราตินั่งหาย เอาแค่ไหนกันสิบาไม่ได้นี่เป็นที่หา
เออ คุณจะลงเฟซบุ๊กขอถือดอกไม้จะหันด้วย
เอาตัวยังเอายังมาที่บอกเลย
ได้เลยแค่
เออ
วันอาทิตย์
ถ้าอันนั้นเดี๋ยวคุณจะลงได้จะลงเปลี่ยน
เออโตกับว่าเทียอัน หมูคู่สิ
ว่าเขาว่าเทียน
แยกไปกันแต่สั่นคือว่าใหญ่ไปแบบกิน
ที่ได้แจ้งหลายคนเลย
เออมันไปแยก
เพราะว่าอาจจะว่าวันอาทิตย์ คนสิแล้วยังคนสิเดินทางก็ถึงเมื่อยสินะ
ถ้าถ้าถ้าแล้วยี่หกเนี่ยเขาได้นอนเมื่ออาทิตย์เป็นสิบก็สิบอ่ะ
เอาวันเสาร์ว่าเพื่อเขานอนหรอเขาเดินทางกลับวันอาทิตย์ นอนนั่น
ไปบ้าน
ว่าของย้ายหรือไม่ย้ายหรือหมอน่ะ
ไปสู่วันเดียว
บ่
แม่ก็ไปหากับไม้ไปขอกับไม้จะข้าวทางใดก่อน
นั่นน่ะหมออะไรก็หาที่ไหน คุยกันแล้วประมาณนี้น่ะ
แต่คือเขาหากับบริษัทใช่น่ะ
แล้วก็
ว่าหมอนัดวันที่ยี่สิบสี่ไปวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็เขานัดตรวจสองมื้อพ่อก็เตือนมากแหละได้นอนญี่ปุ่นตรวจหาอะไรมา
นั่นแหละจะคุยกับเขา
เออ
อันนี้ไปเลยค่ะห้องเอาไว้ค่ะ
ตอนที่ดีแล้วที่มามันจะของ
เรื่องที่บ้าน เรื่องเรื่อง การการสอบอะไรที่บ้าน
เอาพวกพวกรักความแม่
เชียร์
แม่แล้ว
อยู่นี่แหละเดี๋ยวก็จะลงให้นี่แล้วเอาจุฝุ่นโลด เอาอีทิพเอาจุฝุ่นเลยก็ต้องเอามานี่นะ
เอาสิมานี่อยู่เนี่ย สิมาไหมต้องเป่า